พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้าพระกฐิน ตามที่กรมส่งเสริมการเกษตร ขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ พระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาส วัดอุดมธานี พระอารามหลวงเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันอาทิตย์วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดอุดมธานี พระอารามหลวง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้าพระกฐิน ตามที่กรมส่งเสริมการเกษตร ขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ วัดอุดมธานี พระอารามหลวง โดยมีนายพีรพันธ์คอทอง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะ น้อมนำผ้าพระกฐิน พระราชทานไปถวายพระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาส ณ วัดอุดมธานี พระอารามหลวงตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก โดยมีพระอุดมวชิรนายกเจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายก เจ้าอาวาสวัดอุดมธานี พระอารามหลวง เป็นประธานสงฆ์พร้อมพระสงฆ์สิบรูปขึ้นอาสนะสงฆ์ประธานในพิธีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเปิดกรวยดอกไม้ประธานรับผ้าพระกฐินอุ้มประคองยืนตรง ดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญ พระบารมี ประธานในพิธีอุ้มประคองผ้าพระกฐิน ประนมมือ นำผ้าพระกฐินไปวางไว้ที่พานแว่นฟ้า ซึ่งตั้งอยู่ตรงหน้าอาสนะสงฆ์ตรงพระรูปที่สอง ประธานจุดธูปเทียนเครื่องสักการะ พระรัตนตรัย ประธานยกผ้าพระกฐินประคองประนมมือหันหน้าไปทางพระประธานแล้วกล่าวนะโมสามจบแล้วหันหน้าไปทางพระสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน จากนั้นวางผ้าพระกฐินบนพานแว่นฟ้าหน้าพระสงฆ์รูปที่สองยกทั้งพานประเคนพระสงฆ์รูปที่สอง พระสงฆ์กระทำพิธีอุปโลกกรรมและลงคองผ้าประธานถวายบริวารกฐินแด่พระอุดมวชิรนายกเจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายก เจ้าอาวาสวัดอุดมธานี พระอารามหลวงคณะกรมส่งเสริมการเกษตร เข้าถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์จนครบทุกรูป จากนั้นประกาศยอดเงินที่มีผู้ร่วมบริจาคทรัพย์สมทบบำรุงบวรพระพุทธศาสนา รวมเป็นยอดเงินทั้งสิ้น สองล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบสอง บาท และพร้อมกันนี้ได้มีการมอบเงินสนับสนุนบำรุงการศึกษา พร้อมถ่ายภาพหมู่เป็นอันเสร็จพิธี ภาพ ข่าว สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ผู้สื่อข่าวจังหวัดนครนายก
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะเตสังโฆ อิทังสังฆัสสะกตินะตุนัสสะทัพพยะกตินังอัคริตุงเอ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะว โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทุติยัมปิ อิมัง สัพพัง
หลวง ขอเรียนเชิญครับ กล่าวคำประเคนครับ
จึงขอปวารณาถวายจตุปัจจัย ถวายพระราชกุศล มีรายการดังต่อ
เอวะเมวะอิโตทินนังเมวะ สมิชฌตุ สัพเพ
อันตรายโย สุขี ทีฆายุโก
ชีวตุ อติเรกวัสสะสตัง ชีวตุ
โรงเรียนพระปริยัติ แชร์และถ่ายภาพที่แบ็คดรอปนะครับผู้บริหารกรมส่งเสริมการเกษตร